รถ สิบสาม ปี น่าใช้มาก ไมล์น้อยๆ ขับโคตรดีไปดูกัน ตอนนี้ได้มาทำการทดสอบขับรถนะครับ เจ้า nissan navara Frontier ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ รถ สิบสาม ปีนะครับ แต่ว่าการขับขี่นี่แบบว่าช่วงล่างคือยางแน่นๆ เหตุผลที่ว่ายางแน่นๆ แล้วยังใช้การได้ดีนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้วิ่งเพียงแค่ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้นะครับ ประวัติความเป็นมาเนี่ย เป็นรถ จาก nissan moter แห่งประเทศไทยครับ เป็นรถใช้ในสำนักงานในองค์กรในโรงประกอบเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งพูดง่ายว่าแน่นอนครับ ในเล่มเนี่ยเป็นลำดับเดียวลำดับที่หนึ่งก็คือบริษัท nissan moter เท่านั้นเอง นะครับ ซึ่งพูดง่ายว่าสภาพเนี้ยหายาก การขับขี่แบบว่านุ่มนวลนะครับอ่ะนะครับ แล้วเดี๋ยวไปชมตัวรอบรถ อ่าภายนอกนะครับ แล้วก็ตัวภายในอย่างละเอียดอีกทีนึงครับอ่ะไปเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเบียร์นะครับ วันนี้อยู่ที่ช่อง X-Ray Channel นะครับ ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องรถกระบะที่ว่าทนทนในรุ่นก่อนๆรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับ ในค่ายของนิสสันเนี่ย ทุกคนนะครับก็จะมองไปที่ตัว Nissan Big M ซึ่งตัวเนี้ย เข้าไร่เข้าสวนนะครับ ใช้กันแบบว่าลุยๆ เพราะว่ามันทนมากนะครับ แล้วก็นิสสันเนี่ยก็จะขยับขึ้นมาจากพวก Big M เป็นพวก Frontier อะไรพวกนี้นะครับ คือเพราะว่าเรื่องตัวเครื่องตัว body เนี่ยคือช่วงช่วงล่างคือเขา ว่าใช้งานลุยจริงๆ ก็เช่นเคยครับวันนี้เบมีกระบะ Navara Frontier ปี ศูนย์เจ็ด มาแนะนำนะครับ ซึ่งบอกก่อนว่าคันนี้พิเศษมากนะครับ เนื่องจากว่าหนึ่งเป็นรถมือเดียวนะครับ รถใหม่ไม่ถึงแสน รถ สิบสาม ปีสภาพใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดกันเลยนะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมาของรถคันนี้ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้เบียร์ก็พามาอยู่ที่หน้ารถที่จะมาแนะนำแล้วนะครับ นั่นก็คือเจ้า nissan navara Frontier นะครับ คันนี้เป็นตัว Open Cab เป็นตัวเตี้ยนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมๆจากโรงงานนะครับ ปีเนี่ย สองห้าห้าศูนย์ หรือว่าปี สองพันเจ็ด นะครับ อายุอาราวก็ประมาณ สิบสอง สิบสาม ปีแล้วนะครับ แต่ว่าให้ดูสภาพก่อนครับว่าคันนี้คือสวยกิ๊บจริงๆ ที่บอกว่าสภาพหายากและสภาพหนึ่งในร้อยเนี่ย คือ คันนี้เนี่ยวิ่งแค่ แปดหมื่น กิโลประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน เกือบ เก้าหมื่น แค่นั้นเองนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ แปดหมื่น กิโลเท่านั้น เนื่องจากว่าประวัติความเป็นมาของรถคันนี้นะครับ เป็นรถ nissan moter แห่งประเทศไทยนะครับ ใช้ในโรงประกอบใช้ในสำนักงาน ขนของแค่นั้นครับผม ซึ่งจะวิ่งแค่แบบว่ามีออกภายนอกบ้างนิดหน่อยอะไรแค่นั้นนะครับจากนั้นมานะครับได้มาให้ทาง dealer ของเบียร์เนี่ยครับในนิสสันยูคาเป็นการจำหน่ายต่อในราคามือสองซึ่งพูดง่ายว่าในเล่มเป็นรถลำดับเดียวมือเดียวเลยครับในเล่มจะขึ้นว่าบริษัท nissan moter แห่งประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งพูดง่ายว่าลูกค้าท่านใดหารถ Open Cab นะครับใช้งานบรรทุกที่แบบว่าเครื่องอึดอึดทนทนนะครับต้องแนะนำคันนี้เลยครับผม ซึ่งราคาผมบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้จำหน่ายอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงสภาพแบบกิ๊บๆเลย นะครับสังเกตจากด้านหน้านะครับไฟหน้าด้านซ้ายและด้านขวานะครับ จะออกเหลืองๆนิดนึงนะครับซึ่งเป็นปกติของการใช้งานรถ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีนะครับมันก็จะบ่งบอกได้ว่าด้านหน้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาเลยถ้าเกิดว่าไฟหน้าด้านหนึ่งเหลืองไฟหน้าด้านหนึ่งขาวเนี่ย มันจะบ่งบอกว่าต้องชนมาข้างหนึ่ง ทำการเปลี่ยนอะไรนี้มานะครับซึ่งตัวเหลืองตัวนี้เราสามารถขัดนะครับ แล้วทำให้มันดูใสมากกว่าเดิมได้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นโคมแท้เดิมๆนะครับก็เอกลักษณ์ของเจ้านิสสันเขาแหละครับว่าด้านหน้าเนี่ยคือกระบะนะครับตั้งแต่รุ่นแรกๆมาเขาจะทำแบบว่าเป็นหน้าตัดๆดูแบบว่า ลุยๆบู๊ๆหน่อยกระจังหน้าเขาจะเน้นเป็นโครเมียมบวกด้วยตัวโลโก้มีตะแกรงอะไรพวกนี้คือให้ดูแบบลุยๆหน่อยนะครับตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวล้อแม็กมาจากโรงงานเลย นะครับกระจกมองข้างตัวนี้เป็นฝาครอบโครเมียมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะ เดี๋ยวไปชมตัว ภายในกันนะครับว่าสภาพเนี่ย จะใหม่ ตามเลขไมล์หรือไม่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับก็เดี๋ยวต้องแจ้งก่อนว่านะครับคันนี้เนี่ย กุญแจนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวรีโมทนะครับตัวนี้มีทั้ง มีให้ทั้งสองชุดนะครับเป็นตัวสำรองก็มีให้นะครับเป็นตัวกุญแจรีโมทนะครับยังไขสตาร์ทอยู่นะครับอ่า ก็เดี๋ยวเปิดจากภายในมานี่ครับตัวนี้เป็นตัว เอส อี นะครับ เป็นเบาะสีครีมด้านในนะครับคือตัวนิสสันเนี่ยคือเขาจะเน้นตัวพวกคอนโซลแบบว่าสีครีมครีมสีเบจเบจนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Open Cab เปิดได้ นะครับเดี๋ยวตัวเบาะแคปเนี่ยคือเดี๋ยวเบียร์นะครับทำการใส่ให้นะครับตอนนี้คือยังไม่ได้มีมาให้นะครับ สภาพภายในเนี่ยคือห้องโดยสารนี่แคปก็คือเป็นปกติครับก็คือความกว้างพวกอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะมีเป็นตอนนี้ได้เป็นเบาะหนังทั้งคู่หน้าแล้วนะครับ โทษทีนะครับอาจจะมืดนิดนึงนะครับอ่าแล้วก็เรื่องตัวพวงมาลัย ก็จะเป็นสามก้านปกตินะครับ สภาพก็คือย่นๆอะไรอย่างนี้คือมีการตามใช้งานปกติอะครับแต่ว่าไม่ได้มีถลอกขาด โทรมหรือว่าอะไรเลยนะครับอ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ คันนี้อ่าเดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นะครับ อ่ะเดี๋ยวชมตัวนี้ก่อน นะครับอ่า เลขไมล์ครับผมอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าใช้น้อยมากแต่ว่ามันต้องดูอย่างอื่นเป็นองค์ประกอบด้วยนะครับคอนโซลตัวนี้ไม่มีด่างไม่แตกนะครับ ไม่มีชำรุดนะครับวิทยุเครื่องเล่นก็จะเป็นในส่วนตัวเรื่อง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับก็คือเป็นเดิมๆ standard ของเขาเลยแหละนะครับส่วนตัวแอร์ก็จะเป็นแบบว่าอ่าแอร์มือหมุนอยู่เป็นแอร์คือส่วนมากครับรถลักษณะแบบนี้คือเขาจะเน้นการใช้งานซะส่วนใหญ่ นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นตัวเกียร์ manual ที่แบบว่าเป็นหก speed แล้วนะครับ ซึ่งพูดง่ายว่าตัวนาวาร่าเนี่ยเรื่องตัวหกเกียร์เนี่ยคือเขาแบบว่าเป็น อ่าเป็นค่ายแรกๆที่ทำหกเกียร์มาเลยนะ นะครับซึ่งแบบว่าแหวกฉีกแนวจากค่ายอื่นมาเลยนะครับ คือภายในห้องโดยสารเนี่ยคือบอกก่อนเลยว่าใหม่จริงๆแต่ตอนนี้ขออภัยนิดนึงคือมันมืดหน่อยนะครับ ดูจากเพดงเพดานนะครับผม เพดงเพดานกิ๊บกิ๊บนะครับม่านบังแดดมาพร้อมครบๆเลย ซึ่งบอกก่อนเลยว่าคันนี้น่าใช้มากลูกค้าท่านใดหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับเดี๋ยวเรื่องตัวภายในได้ชมแล้วก็ ต่อไปนะครับหัวใจหลักของรถกระบะรถบรรทุกมันจะต้องเป็นที่คัสซีตัวถังเครื่องยนต์เป็นแบบไหนไปชมกันเลยครับ ก็มาดูในส่วนของตัว โครงสร้างด้านหน้าและตัวเครื่องยนต์นะครับอ่า เนี่ยครับเสียงเครื่องเนี่ยคือตัวนี้กล้องมันใกล้นิดนึงนะครับมันอาจจะดูดังหน่อยแต่จริงๆอ่ะเงียบมากคือ คือไม่ได้ถึงเงียบกริบหรอกครับเพราะว่าเป็นเครื่องความเร็วก็จะมีเสียงปกติแต่ว่าไม่มีเสียงกาวแทรกนะครับแล้วก็ตัวห้องเครื่องเนี่ยครับสังเกตดีๆนะครับแห้งๆไม่มี ไม่มีคราบน้ำมันเลยนะครับแล้วก็มาดูในส่วนของตัวถังโครงสร้างบ้าง นะครับพูดง่ายว่าตั้งแต่ซอกด้านในนะครับเม็ดอาร์ค เดิมๆมาแบบว่า ไม่มียับเลยครับผมนะรูกลมๆแบบนี้นะครับอ่าไล่คานมาเลยครับ คานหน้าพวกสติกเกอร์อะไรเงี้ยอยู่ครบหมดนะครับ อ่านะครับเดิมๆเลยไล่มาเลยครับ ให้ดูกันจะๆเลยนะครับ ซอก อ่า นะครับแล้วก็ตัวฝากระโปรงอย่างเงี้ยครับ ฝากระโปรงบ่งบอกว่าเดิมจริงๆครับนะครับจะมีโลโก้นิสสันเล็กๆนะครับ สติกเกอร์รูกลมๆแบบนี้มอกครบแบบนี้ด้านหน้าเนี่ยคือผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มี คือพูดง่ายว่าคันนี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าซื้อไปแล้วเกิดพบว่าไปเจอว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ นะครับทางศูนย์ผมนะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนพร้อมให้ค่าเสียเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวไปชมด้านท้ายกันบ้าง นะครับ คือคันนี้ผมจะให้ดูแบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ อ่า liner นะครับจัดการมาให้แล้วนะครับใหม่ๆกิ๊บๆเลย แล้วก็ดูตัวอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ตัวนี้เลย นะครับถ้าเกิดว่าชนปุ๊บเนี่ยเม็ดอาร์คหายหรือไม่ก็มีการเปลี่ยนกระบะ นะครับนี่คือเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆไล่มาเลยครับอยู่ครบแบบนี้ นะครับเดิมๆจริงๆ อ่าอีกข้างครับผม แบบนี้พอจะเชื่อได้หรือยังครับว่าเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อยๆนะครับ สภาพไม่มีเกิดอุบัติเหตุอ่า แล้วก็มาดูตัวด้านล่างกันให้เห็นกันเลย นะครับ อ่ายางอะไหล่นะครับมีพร้อมครบหมด ดูแคสซีกันบ้างดูแคสซีกันบ้างนะครับ แคสซีไม่มีผุไม่มีดามนะครับไม่มีสนิมนะครับ สภาพสิบสาม สิบสองปี ได้แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับอ่านี่ให้ดูเลยครับ คือแบบนี้พอจะเชื่อใจได้หรือยังครับผม อ่า โอเคก็อย่างนี้ครับยังไงวันนี้นะครับเบียร์ขอฝากนิดนึงครับฝากเจ้า nissan navara Frontier ปี สองห้าห้าศูนย์ หรือว่าปี สองพันเจ็ด นะครับคันนี้อายุราวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ปีเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น กิโลกับ เก้าหมื่น โลนะครับเป็นรถมือเดียวลำดับเดียวนะครับในเล่มเป็นบริษัท nissan moter แห่งประเทศไทยแล้วเบียร์เป็นนิสสันยูคาจำหน่ายเองซึ่งไว้วางใจได้แน่นอนราคาจำหน่ายคันนี้อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีดาวนิดนึงนะครับ อาจจะต้องมีดาวประมาณสัก ห้าหกหมื่นนะครับแต่ถ้าลูกค้าดาวไม่พอ นะครับเงินดาวสูงไปไม่พอหรือว่าไงทักมาสอบถามหาเบียร์ได้ปรึกษาได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทักมาหรือโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับเบียร์ยินดีให้คำปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสุดท้ายนี้ยังไงเดี๋ยวฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะครับในช่องของเบียร์ให้ด้วยเพื่อไม่พลาดรถดีๆนะครับยังไงวันนี้เบียร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ